มีกล้าให้ดำไหมครับ เส้นไม่ใหญ่ไม่โต แต่งตัวก็ไม่โก้ แต่ไม่ได้โง่นะครับ เด็กๆ ขอถามหน่อยนะ ต้องตอบนะลูก ถามว่า ปริญญาก็มี แต่มี เฮ้ย บอกได้ตอบมา เด็กๆ ปริญญาก็มี แต่มี ว้าย มันดีไหม ตอบอย่างนี้ลูก มันดีไหม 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 ดีนะครับเด็กๆ ไม่งั้นใหม่พัชรีจะไม่ดังครับ ไม่งั้นก้องห้วยไร่จะไม่ดังครับ ตอบแบบนี้ แต่ถ้าเป็นคนเหนือและคนใต้ตอบแบบนี้ เขารู้ไหมครับ เขาตบปากลูกหลานฉีกหมดเลยลูก อย่าไปพูดนะ แต่คนอีสานพูดได้ครับ ยิ่งพูดยิ่งเจริญ เด็กๆ เห็นผีไหม เห็นผีไหม ใส่ละ ฮะ บนเวที มาแล้วเด้อ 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 ผีหลอกของแขก ยามมื้อแลงตดแตก ขอเสียงตบมือต้อนรับหมอลำซิ่งอีสานครับท่านผู้ชม เฮ้ย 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 มาแล้ว อาจารย์ หว่านแห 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 นั่นแน่ หว่านแห หว่านแห นี่ โลกอีสานต้องหว่านแห อาจารย์ อาจารย์ กองข้าวน้อย ข้าแห่ตายเลยอาจารย์ กองข้าวน้อย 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 นี่ เด็กๆ ระวังดีๆ นะครับ นี่เป็นผีนะครับ ผีอะไร ผีคอขาดครับ ผีคอขาดยังไง อาจารย์ อาจารย์ โอ้ย กองข้าวน้อยขาด โอ้ย บักห่านี่ก็ได้ เส้นปลาแก้วปลาแดกบองเว้ย แก้วปลาแดกบองหายไหมเนี่ย ผีตาโขนถอดหัว เฮ้ย เด็กๆ เด็กๆ เฮ้ย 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 คนบ้าเลยถอดหัวได้เว้ย เฮ้ย อับดุลเอ้ย อับดุลถอดหัวได้ เด็กๆ ถอดหัว เฮ้ย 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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ย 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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ถอดหัวได้เว้ย เฮ้ย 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 ขออีกที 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 ผีตาโขนถอดหัว ว้าย เด็กๆ ผีถอดหัว เฮ้ย เฮ้ย ไปถอดหัวได้ไงวะ เฮ้ย อาจารย์ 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 ลองซิกๆ หน่อย อาจารย์ ซิกๆ หน่อย นี่ อาจารย์ถอดหัวอีกที ถอดหัวอีกที ถอดหัวอีกที ถอดหัว อ้าย โอ้โห เด็กๆ บอกถอดได้ยังไงวะเนี่ย นี่นะครับเด็กๆ นะครับ ที่เขาถอดหัวถอดวิญญาณคอหลุดอะไรกันน่ะ มันเป็นมายากลทั้งนั้นลูกนะครับ เราต้องศึกษานิดนึง จะได้รู้วัฒนธรรม เด็กๆ ครับ เด็กๆ ใครอยากกินน้ำฟรีบ้าง ลุกขึ้นมาครับ